นี่ครับยอดวามลัคกี้บันเทิงครับ
ไฟต์เดียวซ้อมมากี่วัน
เออเกือบเกือบเดือนครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เกียรติเพชรครับ
ที่เดิมเลย แล้วมีใครไปช่วยเป็นคู่ปล้ำซ้อมไฟต์นี้
เออหลายคนเลย
เพื่อพี่ๆเพื่อนในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบครับ
เราสูงเท่าไหร่
สูงร้อยเจ็ดสิบ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ห้าสิบห้า
มวยสไตล์อะไรครับ
เออได้ครบเครื่อง
วันนี้เลยต้องมาเจอกับเป็กนะ
ครับ
ไม่เคยต่อยกันเลย
ไม่ครับ
ครั้งแรกเลย และศึกษาเกมมาต่อยเป็กมายัง
เออศึกษามาแล้ว
เขามวยสไตล์
เออเดิน
วันนี้มาเจอเขาวางเกมวางแผนไงดี
เออดูบนเวที
อ่าก็เดี๋ยวต่อยตามสไตล์เราไปแล้วเดี๋ยวแก้ไขวุฒิก็บนเวทีเนาะ
ครับ
ล่าสุดเราก็ต่อยไว้ที่
ช่องเจ็ด
ก็ที่นี่เลยวันนั้นต่อยกับใคร
ต่อยกับ
จำได้ปะ
ฤทธิ์วิชัยครับ
เป็นไงบ้าง
เดชวิชัย
เป็นไงผมวันนั้น
แพ้คะแนน
พาแพ้คะแนนเข้าไป แพ้แบบไหนวันนั้น เบียดกันหรือขาด
เบียดเบียดกัน
วันนั้นเวทเท่าไหร่ต่อยอยู่
ร้อยสิบสองเนี่ยเอาต่อยต่อยร้อยสิบสาม
ก็เวทนี้เนาะ ออกวันร้อยสิบสามวันนี้ร้อยสิบสองนะแล้วเมื่อเช้ามาสอบหนักยัง
ครับ สอบแล้ว
เป็นไงบ้าง
เกินจุดหก
จุดหกก็เดี๋ยวมาวิ่งเอายืดเส้นยืดสายเนาะร่างกายไฟนี้
เออเต็มร้อย
สมบูรณ์แข็งแรง วันนี้พร้อมมาแจ้งเกิดไหม
เออพร้อมครับ
ถ้าวันนี้ชนะเขานี่เขาไม่ได้เสื้อสามารถ ถ้าแพ้เขาเขารับเสื้อสามารถ
ใช่ ครับ
วันนี้ต้องสกัดกั้นดิ
ครับ
<laughs> ไฟนี้คุมมากี่กิโล
สามกิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
เออ ร้อยเกือบร้อยครับ
คนจังหวัด
สงขลา
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้หน่อย
ก็ฝากพี่น้องชาวสงขลาคนที่บ้านแล้ว ก็ช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจยอดหวานแบบ
วันนี้พร้อมมาชนะนะ แจ้งเกิดด้วย อ่ะ ขอให้โชคดี ขอบคุณครับ